Warning, this video is made for fun only. Not intended to cause any damage to others.
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
ในพินัยกรรมระบุว่ามรดกทั้งหมดของตระกูลวงสว่าง วงเสวิง วงกบ วงสวิง สว่างวง ถูกแล้วตกเป็นของ พจมาน
อิจฉาปะ
หึจ๋า
โกรธปะ
โกรธ
อยากตบปะ
อยาก งั้นพจมานสละสิทธิ์ มรดก ก็จะตกเป็นของ มอมแม่กับหญิงเล็ก
ใช่ค่ะ
มอมแม่และหญิงเล็กไม่เอา มรดกก็จะตกเป็นของ ชายกลาง ถึงคิวเราละ ชายน้อย
ไม่เอาแล้วครับ ไม่เอาค่าตัวก็ได้ครับ
เมื่อไม่มีใครเอา ทั้งหมดก็จะตกเป็นของ ทนายเอง เดี๋ยว เดี๋ยวอมฮอนตะไคร้ซิตัสก่อน ไม่โกรธแล้วก็ไม่เจ็บ ก็มาเลย ทำไมมันเจ็บวะ ว่าแล้ว ลืมแกะเปลือก
กินฮอลตะไคร้ซีตัสใหม่เย็นสดชื่นใจจะได้ไม่โกรธ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด